เอาเรามาดูในข้อนี้ครับหกสิบสามเท่ากับ เก้า เอ็กซ์ ใช่ไหมเขาต้องการหาค่าอะไรครับ หาค่า x นะ เรามาเรียนกันแล้วในเรื่องของสมการนะครับไม่ว่าจะมันอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวาถ้ามันถ้าอย่างเงี้ยเราเราสามารถจะเปลี่ยนได้นะถ้าเราไม่ถนัดทางด้านนี้มองดูแล้วมันออกไงนะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้นะครับจะดูง่ายกว่า เก้า เอ็กซ์ นะครับเท่ากับ หกสิบสาม ของที่มันเท่ากันสลับไปสลับมาได้นะแสดงว่าทำไมครับตอนนี้เรามองเห็นเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมแล้วนะ ตอนนี้เราก็จะลองจะหาค่าอะไรครับหาค่า x นะหาค่า x หาได้ยังไงเราต้องกำจัดตัวไหนก่อนครับนะเราต้องกำจัดตัวไหนก่อนครับ จัดกำจัดตัวเก้าถูกไหมเก้ามันทำอะไรอยู่กับ x เก้ามันคูณอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา เอาเก้าตัวนี้ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับจากคูณก็จะกลายเป็นหารนะครับเพราะฉะนั้น เราได้ก็สามารถทำได้อย่างนี้ครับเอา x ลงมาปุ๊บนะแล้วก็ลอกตัวเดิมลงมานะครับ เก้า เรา มันคูณกันอยู่ใช่ไหมครับเราย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับนะเขียนให้เห็นชัดนะครับจากคูณก็ย้ายมากลายเป็นหาร เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ x เท่ากับหกสิบสามส่วนเก้านะ หกสิบสามส่วนเก้า เพราะฉะนั้นค่า x ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับเจ็ดนะเก้า เจ็ด หกสิบสามนะเป็นคำตอบ นะ วิธีจะตรวจสอบคำตอบก็เหมือนเดิมนะครับเราเอาไปแทนค่าในสมการสินะนะ นะหกสิบสาม นะแทนค่านะ แทนค่า แทนค่าหกสิบสามเท่ากับเก้าคูณเจ็ดไหมเก้า เจ็ด หกสิบสามนะสมการนี้เป็นจริงนะครับเห็นไหมเราเอาค่า x ลงไปแทนเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้แล้วนะครับ เราได้แล้วว่าคำตอบของของเราคือ x เนี่ยนะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับมีค่าเท่ากับเจ็ดนะเป็นคำตอบของข้อนี้นะ โอเคไหมครับนะ ส่วนสำคัญของข้อนี้ก็คืออะไรครับ นะเก้ามันคูณอยู่กับ x นะเราต้องการหาค่า x ก็ย้ายจากคูณกลายเป็นหารเห็นไหม นะแค่นั้นเองก็ได้คำตอบแล้ว นะครับ